ทั่วถิ่นทิศธงทองท้องถิ่นทั่วไทย แหล่งหนใดใกล้ไกลนั้น พร้อมกันร่วมกอบร่วมกัน สร้างสรรค์ประสานงานด้วยความสามัคคี
สวัสดีครับ
ความเหลื่อมล้ำกำลังครอบงำไท
องค์การสืบสวนการทุจริต FIO
ย
โดยมี
ใจ
ดร.สุขอนันต์หรือก้องภพ
ช่วยทันที
วังสุนทร
ช่วยชาวฐานราบของชาติเรา
ดร. บ้านนอกเป็นประธานกรรมการบริหาร
เหล่า ชาวไทย
เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2564
ยังการโกงชาติไทย
FIO ภาค 7 และคณะทำงานโครงการวัดยิ้ม FIO คลายปัญหาวัด
ชาติจะยิ่งใหญ่และไปไกลเกินที่ฝัน
ได้ ลงพื้นที่รับเรื่องร้องทุกข์จาก
ไทยทุกท่านทุ่มเท
วัดเขาแหลม อำเภอหนองปลือ จังหวัดกาญจนบุรี
อาสาทำงานเพื่อชาติไทย
เพื่อที่จะเข้าร่วม โครงการวัดยิ้ม FIO
ตั้งใจล้วน
คลายปัญหาวัด
เพื่อประชาราษฎร์ไม่ยอมให้คอร์รัปชันก่อกวนองค์การสืบสวน
โดยมี เจ้าอาวาสกรรมการวัด
จริต
กำนันผู้ใหญ่บ้านและ ศรัทธา ของวัด เขาแหลมให้การ เป็นสักขีพยานและ ร่วมร้องทุกข์ กับ คณะทำงานโครงการวัดยิ้ม FIO คลายปัญหาวัด องค์การสืบสวนการทุจริต
ทั่วถิ่น
ก็จะได้นำปัญหา
ธงทองท้องถิ่นทั่วไทย
ของวัดเขาแหลม เพื่อที่จะหาแนวทาง
ใกล้ไกลนั้น
ในการ
พร้อมกันร่วมกอบร่วมกัน
ช่วยเหลือ ให้วัดเขาแหลม ได้คลายทุกข์ต่อไป
สร้างสรรค์ประสานงานด้วยความ
องค์การสืบสวนการทุจริต ที่พึ่งสุดท้ายของชาวฐานราก
เหลื่อมล้ำกำลังครอบงำไทย
ขอบคุณครับ
ต้องใช้ใจช่วยทันที ช่วยชาวฐานรากของชาติเราเหล่านี้เหมือนน้องพี่ชาวไทยให้กัน ร่วมหยุดยั้งการโกงชาติไทยทีคงอย่าได้มีคอร์รัปชัน ชาติจะยิ่งใหญ่และไปไกลเกินที่ฝันไทยทุกท่านทุ่มเททั้งทวน จิตอาสาทำงานเพื่อชาติไทย อยู่หนใดตั้งใจล้วน เพื่อประชาราษฎร์ไม่ยอมให้คอร์รัปชันก่อกวนองค์การสืบสวนการทุจริต